โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสายเบรกนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันเป็นสายยางนะครับ ก็ สายยางเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันมีอายุการใช้งานนะครับ ที่สายยางเนี่ยมันจะมีเลขปั๊มอยู่นะครับ เป็นวันเดือนปีที่ผลิต คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็เราต้องเปลี่ยนทุกๆ4ปีเพราะว่ามันมีการเสื่อมสภาพนะครับ ก็ดูคร่าวๆตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้คือ ล็อตที่มันผลิตนะครับ ก็จะเห็นเลขมัน นะครับ406 18นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง มันก็ยังใช้ได้แหละ แต่ มันก็ใกล้จะไปแล้วแหละ เราก็เปลี่ยนกันดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องเปิดฝา กระปุกน้ำมันเบรกก่อนนะครับ แล้วก็หาอะไรมาดูด สายยางครับ หาอะไรมาดูดเอาน้ำมันเบรกออกจากระบบให้หมดก่อนนะครับ จะใช้ขวดเปล่า ดูดเอาก็ได้นะครับ หรือจะใช้สลิงดูดเอาก็ได้ แล้วแต่ความถนัดหรือว่าของที่เรามีอยู่เลยก็ได้นะครับ ก็ เอา น้ำมันของมันออกมาให้หมดก่อนนะครับ น้ำมันเบรกออกมาให้หมดก่อนแล้วค่อยถอดสายออกนะครับ โอเค คุณจะเห็นว่าผมเอาสายของมันออกมาแล้ว แล้วก็เอาปั๊ม บนมันออกมาด้วยนะครับ เพราะว่า ผมจะเปลี่ยนจากตัวนี้นะครับของนิสินนะครับ เป็น ตัว นี้นะครับ ซูมหน่อยซูมหน่อย Brembo นะครับ Brembo ตอนแรกผมใส่แล้วผมก็ถอดออกมา เพราะว่าผม อยากจะทำให้มันครบระบบก่อนนะครับ ค่อยใส่ทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอ้ปั๊ม Brembo เนี่ย รูน็อตมันไม่ตรงกับไอ้เกียร์โยงของผม ขี้เกียจแปลงอ่ะผมว่าเดี๋ยวจะใส่ ปั๊มเดิมแล้วกันของนิสินแล้วก็เอาปั๊ม Brembo ออกขายนะครับขี้เกียจแปลง ขี้เกียจซื้อไอ้เกียร์โยงใหม่ด้วยเพราะว่าของเดิมที่มันมากับรถเนี่ย มันใส่กับนิสินได้ แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า มันใส่ Brembo ไม่ได้ ซึ่งผมไม่ได้ยึดติดยี่ห้ออยู่แล้วใครอยากได้ Brembo ก็ขายครับเดี๋ยวผมประกาศขายใน Facebook โอเคถอดออกแล้วเดี๋ยวใส่ของเก่าเข้าไปแล้วกัน ตอนนี้เราก็กลับไปใส่ปั๊มนิสินเหมือนเดิมนะครับก็ต่อไปเราก็จะเอาน้ำมันเบรกนะครับ .4 หรือ .4 นะครับใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่ อากาศออกจากระบบด้วยนะครับ โอเคน้ำมันเบรกเราก็ใส่ให้เต็มกระปุกเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะไล่มันออกนะครับ ไล่เอาน้ำมันเบรกเนี่ยให้เข้ามาสู่ระบบแล้วก็ออกไปกับอากาศนะครับเพราะว่าตอนนี้ในระบบเบรกของเราเนี่ยมีอากาศอยู่เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันเบรกเลยนะครับในสายก็มีแต่อากาศนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับในขณะที่เราดูดเอาอากาศออกเนี่ยอากาศจะออกจากตรงนี้นะครับตรงไอ้ ตัวไล่น้ำมันนะครับแล้วก็ น้ำมันในกระปุกก็จะลดลงมาเพราะว่ามันจะถูกดูดเข้าใส่ ระบบนะครับ โอเคมาถึงตรงนี้ละน้ำมันมันลดลงไปเกือบจะหมดแล้วเราก็เติมเข้าไปนะครับ เช็ดคราบน้ำมันออกนิดนึงนะครับสีจะได้ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกมันกัด นะครับ รู้สึกว่าน็อตตัวนี้จะขันไม่แน่น แป๊บนึงนะครับ ไม่แน่นจริงๆด้วย ไม่แน่น อากาศมันออก โอเคจังหวะนี้เนี่ย ผมคิดว่านะครับ คิดว่าอากาศในระบบเบรกเนี่ยน่าจะออกใกล้จะหมดละ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลอง กดแป้นเบรกดูว่ามันติดไหมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเราก็ มาดูตรงนี้นะครับ ว่า ยังมีอากาศอยู่ในปั๊มไหมนะครับ เราก็กดแป้นเบรกดูนะครับไล่ดูว่าถ้าเกิดว่าเรากดแป้นเบรกเนี่ยมันจะดูดเอาน้ำมันเข้าไปแล้วอากาศจะโผล่มานะครับเป็นฟองอากาศ Double check นะครับ ก็จะเห็นว่า ไม่มีฟองอากาศออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราดูดเอาน้ำมันเนี่ยจาก ไอ้ reservoir เนี่ยลงไปในระบบใช่ไหมแล้วอากาศก็ไปโผล่ออกตรงปลายหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำมันเข้าไปสู่ระบบเต็มที่โดยไม่มีอากาศเหลืออยู่ละนะครับ ซึ่งเวลาเรามีตัวดูดเนี่ย มันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวดูดก็ ไม่ยากครับ ก็คือเราเติมนี่ใช่ปะเติมน้ำมันเข้าไปใน กระปุก เราก็ กดแป้นนะ แล้วก็ไปขันตัวคายเนี่ยตัวไล่อากาศออก แล้วน้ำมันก็จะพุ่งออกพร้อมกับอากาศนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง อากาศมันหมดอะนึกออกปะ จนเราแบบหมุนตัวนี้ออกเนี่ย มันไม่มีอากาศออกมาพร้อมกับน้ำมันแล้วมันเป็นน้ำมันอย่างเดียวนั่นคือโอเคนะครับ อันนี้แบบไม่มีอุปกรณ์นะครับ สำหรับผมมีอุปกรณ์มันก็ช่วยย่นระยะเวลาในการทำไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ประกอบไอ้พวกนี้กลับคืนเข้าไป โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้น การใส่สายถักนะครับของเบรกหลังนะครับ ก็เบรกหน้าก็จะทำเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ด้านหน้าเท่านั้นเอง ขั้นตอนก็เหมือนเดิมทำซ้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรวิธีการทำมา ให้พวกคุณดูประมาณนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง 100% นะครับอาจจะมีคนที่เป็นช่างหรือว่าทำพวกนี้เก่งกว่าผมก็จะมีคำแนะนำอะไรก็ บอกกันได้นะครับผมก็จะเอาไปปรับใช้นะครับแล้วก็คนอื่นที่เขาดูจะได้เอาไปใช้ได้ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ